สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้เฮากะสิมาเก็บตกเนาะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศหลังเต้ยลา มาเบิ่งความฮักความแพงของพ่อแม่ FC ที่มาหาอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ได้ขออนุญาตจากคลิปจากช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะ มารีแอคชั่นสู่พี่สู่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เป็นการเสียเวลาไปชมความฮักความแพงความเป็นตาฮักของอีหล่าพร้อมๆ กันเลย
เที่ยแรกเลยป่ะครับ
สะออนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ โอ้ เป็นภาพที่ว่าน่าปลื้มใจนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ยิ้มไปนำพี่น้อง ดีใจนำความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่ FC
ปาด
เต้ยลาแล้วก็บ่ได้ลงเวทีดอก อีหล่าบ่ได้ลงง่ายนำ
กระตาพ่อรอ
เขาเจ้าถ้า FC รอ ถ้าถ่ายรูปกับ FC ถ้าเซ็นให้ FC อยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ เก็บเห็ดต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็นแล้วก็สุดยอดอีหลีพี่น้อง FC เพิ่นก็บ่ยอมกลับคือกันเด้ FC เพิ่นก็ได้ รอพุ้นละ รอจนอีหล่าลงเวทีแล้วพุ้นละ
เป็นตาฮักเลย
ผู้ลางคนก็ตามไปหลังเวที ตามไปส่งขึ้น จนขึ้นรถแล้วพุ้นละจั่งแล้วเนาะพี่น้อง โอ้
โอ้ ส่วนบ่ได้เลยครับ
ตอนหัวค่ำก็หลังจากเข้ามาหน้างานแล้วก็ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง FC รอถ้าถ่ายรูปกับอีหล่า โอ้ย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย
จ้างเพิ่นบอกแม่บีกลับก่อน
มีแต่เอาของมาฝาก เอาเงินมาให้ โอ้
หูนี่เพิ่นสัตว์สลออยู่เลยหูน่ะ
มันเป็นอย่างที่ว่าปลื้มใจเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ได้ เป็นศิลปินที่คนแรกล่ะที่มีเรื่องราวแบบนี้ให้ FC ติดตามอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องมี FC ตามอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวนี้แฮงหลายครับพี่น้อง FC หลาย หลายแฮง ตามทุกหม่องทุกบ่อน โอ้ หลายครับ
ยัดได้อีกอยู่
สุดยอดอีหลี พ่อแม่ฮักแพงหลาย
ครับ
ตามภาพเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตามเฮาเบิ่ง
ตาปอลอ
ซ่อนปลื้มใจหลายพี่น้องเอ้ย
ได้เห็ดก็บ่ได้หลายปานนี้ ไปเก็บมาพ้อง่ายปานนี้ บุญวาสนา ความฮัก ความแพง ความเมตตา
ซ่อนความฮักความแพง เป็นศิลปินคนเดียวที่เฮ็ดให้หนุ่มภูลังกานอนดึกแทบซุมื้อ
เดี๋ยวให้น้อง
แทบสิบ่มีเวลาหลับนอน ศิลปินผู้เดียว เบิ่งมา 2 ปีแล้วก็ยังบ่ทันได้เบื่ออยู่ พี่น้อง ก็เบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ยอมไปเลย เกิดมาข้อยก็เพิ่งบ่เคยติดตามหมอลำหยังกะกะดอกะเดี้ยปานนี้ แต่ว่าติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แล้ว โอ้ หาทางออกบ่พ้อเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ได้เงินเจ้าของ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เอาสั้นๆ มารีแอคชั่นสู่พี่สู่น้องฟัง ขอบคุณทางช่องเสี่ยนนท์เด้อ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาก็ได้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ